ไขข้อสงสัยการเงินการคลัง วันนี้ขอนำเสนอเรื่องการเบิกจ่ายเงินงบประมาณเงินอุดหนุนเฉพาะกิจของเทศบาลตำบลที่เป็นหน่วยรับงบประมาณโดยตรงผ่านระบบ New GFMIS Thai มีวิธีดำเนินการอย่างไรไปดูกันค่ะ โดยที่พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดให้เทศบาลตำบลเป็นหน่วยรับงบประมาณโดยตรงตามพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงทำให้เทศบาลตำบลเป็นหน่วยงานผู้เบิกที่ต้องดำเนินการเบิกเงินจากคลังและปฏิบัติงานในระบบ New GFMIS Thai ค่ะ การขอเบิกเงินจากคลังกรณีได้รับจัดสรรเป็นเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ กรณีที่มีใบสั่งซื้อใบสั่งจ้างสัญญาหรือข้อตกลงซึ่งมีวงเงินตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปหรือตามที่กระทรวงการคลังกำหนดให้จัดทำหรือลงใบสั่งซื้อหรือใบสั่งจ้างเพื่อทำการจองงบประมาณในระบบ New GFMIS Thai ภาพรวมการเบิกเงินอุดหนุนเฉพาะกิจของเทศบาลตำบลกรณีเป็นหน่วยรับงบประมาณในระบบ อี จี พี และระบบ New GFMIS Thai มีวิธีการดำเนินการดังนี้ค่ะ ข้อมูลสัญญา หนึ่ง เมื่อได้คู่สัญญาแล้วให้จัดทำร่างสัญญาในระบบ อี จี พี สอง หน่วยงานต้องตรวจสอบข้อมูลผู้ค้ากับระบบ New GFMIS Thai ซึ่งหากข้อมูลไม่ตรงกันระบบจะไม่ให้ดำเนินการจัดทำร่างสัญญาได้ค่ะ การจัดทำร่างสัญญาในระบบ อี จี พี ให้ไปที่การเพิ่มโครงการสำหรับข้อมูลงบประมาณให้เลือกเบิกจ่ายผ่าน จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส การจัดทำร่างสัญญาในระบบ อี จี พี ข้อมูลทางธนาคารของผู้รับจ้างกดตรวจสอบข้อมูล จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส การตรวจสอบการบันทึกเลขที่บัญชีธนาคารในระบบ อี จี พี ให้ตรงกับการสร้างข้อมูลหลักผู้ขายในระบบ New GFMIS Thai ข้อมูลหลักผู้ขายในระบบ New GFMIS Thai หนึ่ง กรณีมีผู้ขายในระบบแล้ว สถานะการอนุมัติเป็นว่าง และสถานะการยืนยันเป็นยืนยัน แสดงว่ามีหน่วยงานอื่นสร้างไว้แล้ว ให้จัดทำแบบขออนุมัติ และเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ส่งให้สำนักงานคลังจังหวัดเพื่ออนุมัติและยืนยันกรณีมีข้อมูลหลักผู้ขายที่ต้องการแก้ไขบัญชีธนาคาร ให้จัดทำแบบขออนุมัติ และแบบเปลี่ยนแปลงข้อมูลหลักผู้ขาย และเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ส่งให้สำนักงานคลังจังหวัด เพื่ออนุมัติและยืนยันข้อมูลต่อไปค่ะ สอง กรณีไม่มีผู้ขายในระบบ ยังไม่มีหน่วยงานใดสร้างไว้ สถานะการอนุมัติขึ้นรอการอนุมัติ สถานะการยืนยันขึ้นรอยืนยัน ให้จัดทำแบบขออนุมัติและเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ส่งให้สำนักงานคลังจังหวัด เพื่ออนุมัติและยืนยันข้อมูลต่อไปค่ะ เมื่อได้คู่สัญญาและจัดทำร่างสัญญาเรียบร้อยแล้ว ให้จัดทำใบสั่งซื้อสั่งจ้างเพื่อทำการจองงบประมาณในระบบ New GFMIS Thai การบันทึกรายการสั่งซื้อจ้างเช่าในระบบ New GFMIS Thai กรณีมีงวดการส่งมอบที่แน่นอนให้ใช้แบบฟอร์ม บสศูนย์หนึ่ง กรณีมีงวดการส่งมอบที่ไม่แน่นอนให้ใช้แบบฟอร์ม บสศูนย์สี่ ภาพรวมการเบิกเงินจากคลัง กรณีได้รับจัดสรรเงินงบประมาณเป็นเงินอุดหนุนเฉพาะกิจผ่านระบบ New GFMIS Thai มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การจัดทำหรือลงใบสั่งซื้อหรือใบสั่งจ้าง เทศบาลตำบลจัดทำใบสั่งซื้อใบสั่งจ้างตามประเภทค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น กรณีมีงวดการส่งมอบที่แน่นอนให้ใช้แบบฟอร์ม บสศูนย์หนึ่ง กรณีมีงวดการส่งมอบที่ไม่แน่นอนให้ใช้แบบฟอร์ม บสศูนย์สี่ ค่ะ สอง การบันทึกตรวจรับในระบบ New GFMIS Thai คณะกรรมการตรวจรับงานหรือพัสดุบันทึกตรวจรับด้วยแบบฟอร์มบรศูนย์หนึ่ง โดยอ้างอิงเลขที่ใบสั่งซื้อหรือใบสั่งจ้าง ซึ่งระบบจะบันทึกรับรู้บัญชีตามประเภทการจัดซื้อจัดจ้าง พร้อมกับรับรู้ภาระผูกพันเป็นหนี้สิน การขอเบิกเงินจากคลัง เทศบาลตำบลบันทึกขอเบิกเงินจากคลังด้วยแบบฟอร์มขบศูนย์หนึ่ง ขอเบิกเงินงบประมาณที่ต้องอ้างใบสั่งซื้อสั่งจ้าง เพื่อจ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิรับเงินโดยตรง ให้อ้างอิงข้อมูลใบสั่งซื้อหรือใบสั่งจ้าง ในระบบ New GFMIS Thai และระบุหักภาษีณที่จ่ายถ้ามีสถานะเอกสารเป็นศูนย์ อนุมัติรายการขอเบิกด้วยอมศูนย์หนึ่ง สถานะเอกสารเปลี่ยนจากศูนย์เป็น A และอนุมัติเพื่อสั่งจ่ายเงินด้วยอมศูนย์สอง สถานะเอกสารเปลี่ยนจาก A เป็น B เพื่อให้สำนักงานคลังจังหวัดดำเนินการอนุมัติรายการขอเบิกต่อไปค่ะ สี่ การประมวลผลและสั่งจ่ายเงิน กรมบัญชีกลางจะดำเนินการตรวจสอบและอนุมัติรายการขอเบิกเงิน จากนั้นประมวลผลและสั่งจ่ายเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของเจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิรับเงินของเทศบาลตำบลโดยตรง ตรวจสอบสถานะการจ่ายเงินเข้าบัญชีผู้ขาย สามารถเรียกรายงานขอเบิกตามวันที่สั่งโอนเงิน เอ็น เอ พี underscore อาร์ พี ที ห้าศูนย์สาม กรมบัญชีกลางประมวลผลสั่งจ่ายเงินรายการขอเบิกวันละสองรอบ รอบที่หนึ่งเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น รอบที่สองเวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ น สั่งโอนเงินรายการขอเบิกจ่ายตรงผู้ขายตามวงเงินคงเหลือสุทธิมากกว่า สองล้านบาทขึ้นไปภายในหนึ่งวันทำการ ไม่เกิน สองล้านบาทภายในสองวันทำการ ตามหนังสือกรมบัญชีกลางที่กคศูนย์สี่หนึ่งสองจุดสี่ทับวห้าสองศูนย์ ลงวันที่ สอง กันยายน หกเจ็ด เงินจะเข้าบัญชีเจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิรับเงินนับจากวันที่ประมวลผลสั่งจ่ายเงิน หากมีคำถามเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว สามารถติดต่อสอบถามได้ที่กลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ